ครับ วันนี้ผมมาดู หยกเขียวเจได ครับเนาะ อันนี้ก็ เอามาจาก รัฐฉานเหนือนะครับ ที่ รัฐกะชินนะครับ อันนี้ผมก็มาดู เจ้าของก็เอามาอยู่สามก้อนนะครับสามก้อนแต่ว่าก้อนไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผม มาดูแล้วแล้วก็ไอ้ก้อนนี้ ผมก็ว่าจะเอาไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็กำลังดู ว่าจุดไหนที่มัน เขียวมากที่สุดและรอยแตก รอยร้าวน้อยที่สุดนะครับเนาะอันนี้ผมก็กำลัง ส่องดู ส่องดูว่ามันรอยแตก จุดไหนตรงไหนที่มันมีเยอะที่สุดและ พยายามเลือก นะครับเนาะเพื่อที่การจะต่อรองกับเจ้าของว่า ถ้ารอยแตก เยอะ ราคาก็ต้องลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก้อนนี้ก็ราคาตั้งไว้อยู่ที่ ห้าแสนนะครับห้าแสนจัดนะครับเนาะ เงินพม่านะครับ เจ้าของตั้งไว้อยู่ที่เจ็ดแสนแต่ว่า ผมซื้อได้ก็ห้าแสนเท่านั้นนะครับ เจ้าของก็ โอเคก็ปล่อยนะครับ แล้วก็อีกสองก้อนนี่เร็วๆผม จะให้ดูนะครับเนาะแต่ว่าไออีกสองก้อนอ่ะผมก็ยังไม่รู้ นะไออันนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับอีกก้อนหนึ่งอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอเสียดายเนาะเสียดายรอยแตก เยอะไปหน่อย นะครับ ไอ้ก้อนเมื่อกี้กับก้อนนี้ก็เท่าๆกันเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่ ประมาณครึ่งโลนะครับครึ่งโลอ่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ชั่งดูนะครับ ก้อนนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยแต่ว่ามันมันมีรอยแตกรอยแตกเนี่ยจุดนี้ เขียวแล้วก็ มีรอยแตกด้วยนะครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งนี่สวยไม่เท่านี้นะครับ อ่ามันมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าไอ้ข้างในอ่ะ ใครก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับเนาะ นะไอ้ผมก็กำลังดู ว่า ดาวอยู่เนาะว่าข้างในมันจะเป็นยังไง มันจะดีหรือไม่ดีผมก็ไม่รู้ไม่เห็นข้างในเหมือนกัน <laughs> ครับเนาะ